สวัสดีครับทุกคนตอนนี้พี่หนวดอยู่ที่ร้านติดมันบ้านโป่งเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ต์เริ่มต้นที่หนึ่งเก้าเก้าและตอนนี้ทางร้านเนี่ยได้เพิ่มเมนูใหม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดกุ้งแม่น้ำไข่หมึกแซลมอนหอยเชลล์ในราคาสามหนึ่งเก้าราคานี้รวมเนื้อนำเข้าด้วยแล้วบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านหมูกระทะที่มีบรรยากาศติดริมแม่น้ำอย่างนี้นั่งแบบชิลๆลมเย็นๆสบายมาเดี๋ยววันนี้จะมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงราคาที่นี่ก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยห้าสิบแปดแล้วก็สามหนึ่งเก้านะครับผมทุกราคาเนี่ยก็จะรวมน้ำรวมของหวานเครื่องดื่มหมดแล้วตัวราคาสองร้อยห้าสิบแปดเนี่ยก็จะมีเนื้อนำเข้าเพิ่มเข้ามานะครับผมวันนี้ที่เรามากินเนี่ยจะเป็นตัวสามหนึ่งเก้าเป็นซีฟู้ดรวมทุกอย่างมีกุ้งแม่น้ำมีหอยเชลล์มีแซลมอนมีไข่หมึกต้องบอกเลยว่าเข้าทางพี่หนวดเลยกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วยครับวันนี้พี่หนวดมาก็เบาๆก่อนนะครับนี่ยังไงเบาไหม นี่ครับเป็นน้ำซุปใหม่ทางร้านนี่ครับอันนี้จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูครับแล้วก็ยังมีน้ำซุปต้มยำน้ำข้นน้ำซุปหม่าล่านะครับที่เพิ่มเข้ามาทุกคนซุปกระดูกหมูก็ต้องคู่กับเบคอนอย่างนี้ไปจ้าโอ้โหเราจะเป็นน้ำจิ้มใหม่ของทางร้านที่เพิ่มมาด้วยอันนี้น้ำจิ้มงา อันนี้ก็จะเป็นเมนูใหม่ของทางร้านเหมือนกันครับผมเป็นกุ้งดองซีอิ๊วนี่นี่ครับเป็นเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียนะครับกินคู่กับน้ำซุปหม่าล่าจุ่มไปเลยครับโอ้ยขึ้นมาร้อนๆจุ่มกับน้ำจิ้มงามเดิมครับนี่ไปทุกคน เนื้อนุ่มๆใช้ได้แล้วก็แบบน้ำจิ้มมันจะมีความหวานเปรี้ยว ตัดกับเผ็ดๆของน้ำซุปหม่าล่าอันนี้ดีเลยเส้นมันกับฟองเต้าหู้กินคู่กับซุปหม่าล่าอย่างนี้ไปโอ้ย เอาแบบจนล้นเลยอะล้นเลยอะนี่ก็จะเป็นน่องลายโคขุนนะครับอาจารย์ซุปหม่าล่าเช่นเคยแล้วก็ตัวนี้เป็นเนื้อนำเข้าหากินยากครับผมเป็นสันไหลอาร์เจนตินานะครับอุ้ยอันนี้ไม่ได้หากินง่ายๆไปลงไปจ้านี่ครับที่มาวันนี้ซีฟู้ดเน้นๆนี่นี่ก็จะเป็นกุ้งอุ้ยกุ้งแม่น้ำจริงๆแค่กุ้งเดี๋ยวก็คุ้มแล้วทุกคนปลาหมึกปลาหมึกไอ้มาเป็นตัวตัวลงไปพร้อมหนวดอย่างนี้เลยอุ้ยต้มยำครับก็ต้องใส่กุ้งครับนี่ไปจ้า เป็นต้มยำฟิวชั่นแล้วใส่สไลด์วากาเมะด้วยอืมอ่าฮะเป็นด้วยหอยเชลล์สักนิดนึงครับทุกคนนี่ก็จะเป็น signature ทางร้านนะครับผมเป็นหมูลายหินอ่อนแบบนี้ว้าฮ่าฮ่าฮ่ากับซุปกระดูกหมูไปจ้าเพื่อเพิ่มอรรถรสความอร่อยเราจะตอกไข่ใส่ลงไปด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเราโรยชีสอีกทุกคนอีกข้าวโพดด้วยจ้าโรยนิดนึงอันนี้ตกแต่งนิดนึงครับมาครับนี่ยืดแนวไปไปยืดๆแบบนี้หลังจากที่ลองมาต้องบอกเลยครับตอนนี้ว่าจุกมากๆทุกคนแล้วของนี้ที่กินมาเนี่ยคือใช้ได้เลยนะสดเลยแล้วเมนูเขาก็มีเยอะมากรวมเจ็ดสิบกว่ารายการแล้วก็มาที่เนี่ยคือได้กินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะปิ้งย่างชาบูหม่าล่าบอกเลยคุ้มจริงใครที่จะมาลองครับผมร้านจะเปิดสี่โมงเย็นปิดห้าทุ่มพิกัดร้านจะตั้งอยู่ถนนแสงชูโตมุ่งหน้าเมืองกาญจน์ห่างจากสี่แยกบ้านโป่งประมาณสี่ร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือมีป้ายบอกชัดเจนฝากไว้ด้วยครับทุกคนอีกหนึ่งร้านหมูกระทะบุฟเฟ่บรรยากาศดีติดริมแม่น้ำนั่งชิวๆเมนูเยอะมากกินกันแบบอิ่มจุกๆใครที่ไม่รู้จะไปไหนครับผมอยากให้มาลองที่นี่กันนะฮะอิ่มจุกแน่นอนพี่หนวด confirm